สวัสดีเพื่อนๆวันนี้จะมาเล่านิทานเกี่ยวกับหมาลาเนื้อขอมาเริ่มกันเลยในพันผู้หนึ่งเลี้ยงหมาลาเนื้อไว้หลายตัวบรรดาหมาลาเนื้อนั้นมีตัหนึ่งที่เก่งก้าและแข็งแกรงกลัวหมูมันเอาชนะหมาป่าและหมาจอกเมื่อหนึ่งในขณะที่อยู่ในปา่า นายพันได้ตกลงจากแมาจนหนึ่งติ่งก็ได้มาละเนื้อคอยเฝ้าบึงแยงเราตลอดเวลาจนมีคนมาเห็นและส่วยเราเวลาพันไปหลายปีมาแลเนื้อก็อเท่าแกลงตามไ้เมื่อหนึ่งในขณะที่ออกตามลาหมูป้าด้วยความซาลาและโบวงไว้คือแต่ก่อน หมาลาเนื้อจริงชื่อหมูปลาแทงด้วยเขี้ยวทีแหลมคมถึงบ้าเจ็บแต่หมาลาเนื้อก็ยังต่อสู้กับหมูปลาด้วยความกล้าหาญแต่สุดท้ายมันก็อบอสามารถจับหมูปลาตัวนั้นไว้ได้เมื่อหมาลาเนื้อกับฮอดบ้านนายพันเห็นว่าบอสามารถจับอย่างมาได้จึงให้และจับไม้ขึ้นมา ลายตีมันมาแล้วเนื้อจริงเล้าขึ้นว่าน้อยเอ้ยค่อยเต็มใจลาซัดมาให้เจ้าลายปีแล้วเต่ว่าตอนนี้ค่อยเาเท่าแกลงแล้วค่อยอยากให้นายคืดถึงอดีตของค่อยที่บใบ้สนายก่อนค่อยจะเท่าแกลงในท่านเรื่องนี้นแนเฮาหูวว่าควรและนึกถึงคุณความดีของผู้อื่นที่มีต่อเฮานท่านเรื่องนี้ก็บจบลง หวังว่ามูเพื่อนคงจะมวนกับนิทานเรื่องนี้เนาะพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปบาย